จะซื้อกองทุนลดภาษี แอปไหนต้องมีในมือถือ
ฟันธง Access Mobile App ค่ะ แอปเดียวครบทุกฟังก์ชันสำหรับกองทุน SSF RMF Thai ESG ยังไม่เคยลงทุนกับกรุงศรีก็ดาวน์โหลดแอปนี้ได้ มีข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตกันตลอด พร้อมกองทุนแนะนำข้อมูลแน่น ๆ หาข้อมูลครบตัดสินใจได้ก็สามารถเปิดบัญชีกองทุนผ่านแอปนี้ได้เลย จะซื้อขายสับเปลี่ยนกองทุนก็ทำได้หมด หรือจะเช็คกำไรขาดทุน ประวัติเงินปันผลก็แสนง่ายดาย เมนูสำคัญสำหรับคนที่กำลังวางแผนภาษีก็คือ เมนูกองทุนลดหย่อนภาษี จะตรวจสอบยอดซื้อกองทุน SSF RMF Thai ESG ในปีนี้ทำให้เรารู้แล้วว่าลงทุนไปเท่าไหร่ เต็มโควต้าที่จะซื้อแล้วหรือยัง ตรวจสอบจำนวนหน่วยลงทุนที่ครบกำหนดขายคืนได้ตามเงื่อนไขภาษี สามารถดาวน์โหลดหนังสือรับรองการซื้อ หรือหนังสือรับรองการขายของกองทุน เพื่อใช้ประกอบในการยื่นภาษีได้ด้วย นอกจากนั้นเรายังสามารถแจ้งความประสงค์ใช้สิทธิลดหย่อนภาษีผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย แจ้งเพียงครั้งเดียวมีผลตั้งแต่ปีที่แจ้งเป็นต้นไป รวมความสะดวกสบายไว้ให้ครบในแอปเดียว ดาวน์โหลด Access Mobile App ได้ที่ App Store และ Google Play
เลือกปุ๊บ ซื้อปั๊บ ผ่านแอป Access Mobile ของบลจ.กรุงศรีสอบถามโทร 026575757 ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงและศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีในคู่มือการลงทุนก่อนตัดสินใจลงทุน